รับมันหรือว่ากลับมาอ๋อ
ละครรับอยู่แต่แต่โชคดีมากที่อ่างานเราเราก็อาจจะบอกกับทางผู้ใหญ่
อ๋อโอเค
อืม
นะว่าเราก็จะมีขอรับงานละครด้วยแต่แน่นอนว่าไม่กระทบงานเขาได้เต็มร้อยแน่นอนเกินกว่าร้อยค่ะ
อืม อืมอย่างนี้ถ้าเกิดงานละครเข้าปีหนึ่งหลายเรื่องก็ต้องอย่างนี้เหรอ
ขอรับปีละเรื่องอะไรประมาณนั้นเหมือนเราก็จะมี
อ่า
commit กับตัวเองว่างานในวงการเราก็ไม่อยากทิ้งอ่ะเราก็ยังคงเอาไว้เป็นให้แฟนๆไม่ให้ไม่ไม่หายหน้าไปไหนดีกว่าก็ยัง
อืม
อืม
คงมีซีรีส์มีละครหรือว่าผลงานในวงการตามได้ในแบบ
อืม
ไอ จี Instagram รวมไปถึง YouTube ที่เราเอ่อ feed content อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแน่นอนว่าไม่อยากให้ทุกคนแบบหายไปไหนอะไร
อืม
อืมอืม
อย่างเงี้ยค่ะ
ในด้าน
ถ้าถ้าแบ่งเป็นเปอร์เซ็นต์เราจะแบบระหว่างงานกับ งานธุรกิจกับงานละครเนี่ยมัน
เออ
ถ้าตอนนี้อะนะว่านาวประมาณหกสิบสี่สิบ
อืม
อืม
หกสิบคือเรื่องเรื่องงานหลักมากกว่าเรื่องงานประจำที่เราทำอยู่เพราะว่า
อืม
อืม
ก็จะมีเอ่อตัวธุรกิจที่เราอยากจะทำด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเกี่ยวกับอสังหาเกี่ยวกับเอ่องาน product อื่นๆก็วางแผนไว้อยู่แล้วก็ส่วนวงการบันเทิงก็ตอนนี้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าช่วงนี้ยังมีซีรีส์ที่ยังถ่ายอยู่แต่ซีรีส์เนี่ยถ่ายไม่นานค่ะก็อาจจะเดือนละครั้งสองครั้งแล้วก็จะมีทำเพลงด้วย
อืม เออ
ใช่ จะมีทำเพลงกับเพื่อนสาวท่านหนึ่งเอ่ยชื่อไปรู้จักแน่นอน
อืม
อืม
ใช่ ไมค์นภัสสีเดี๋ยวจะทำเพลงเป็นดูโอซิงเกิลด้วยกันค่ะเป็นค่ายของพี่นิวนภัสสร
อ่า อืม
ฟิฟิดี้ก็ฝากพี่ๆคอยติดตามคอยให้กำลังใจว่าเสียงเราจะร้องเพลงได้ไพเราะกันแค่ไหนก็เป็น challenge อีกของพวกเราเหมือนกันว่าเฮ้ยพอเราอายุสามสิบอะเราหากิจกรรมทำหรือหาสิ่งใหม่ๆที่มันดู
เออ
เป็นเป็นแบบ multitask ของเรามากขึ้นนอกเหนือจากแบบถ่ายละครถ่ายซีรีส์เล่นหนังพิธีกรไหนมาร้องเพลงดูบ้างอะไรอย่าง
อืม
อืม
นี้ก็กำลังอยู่ในช่วงเตรียมความพร้อม
อ่า
กำลังเรียนกันอยู่ว่าจะร้องเพลงแนวไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องต้องคอยน่าจะช่วงแบบต้นต้นปีหน้าประมาณนั้น
วางเป็นแบบดูโอไหมหรือยังไง
เป็นดูโอค่ะเพราะคนเดียวไม่รอด
เออ <laughs>
<laughs> ไม่เราตั้งใจว่าเฮ้ยอย่างน้อยมีเพื่อนมาเป็นดูโอด้วยกัน
อืม
การทำงานมันอาจจะ smooth มากขึ้นแล้วก็โอเคมีเพื่อนที่รู้ใจอย่างไมค์เนี่ยมาร้องเพลงด้วยกันเวลาออกงานหรือออกอีเวนต์มันอาจจะทำให้เรางาน
อืม
flow ทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ ต้องต้องแบบสายเดือดฟาดฟาดเหมือนพี่นิวพี่จิวไหมอะไรอย่างเงี้ย
มันต้องดูกันอีกนิดนึงว่าเราเราเรามี concept อยู่เดี๋ยวทีมเนี่ยวางวางแผนให้ว่าเอออาจจะเป็นดูโอที่เป็นย้อนยุคนิดๆให้รู้สึกว่าสาวสามสิบเรากล้าจะทำอะไรก็ได้สามสิบแล้วอะอยากจะเป็นตัวของตัวเองก็เป็นได้อะไรเงี้ยถ้าเกินสามสิบก็สี่สิบแล้วนะคะ
อืม อ่า ก็ทำได้
ทำได้อยู่เหมือนกันอะไรประมาณนั้น
เออเขาเล่นยังสวยอยู่
อ่า
มีได้เตรียม step การเต้นด้วยไหมคะ
ไหนไหน
<laughs> เออ
ต้องโชว์ตอน
ไหนยังไงนะ
เธอคุณนาถ้าเริ่มตอนเนี้ยเดี๋ยวปลายปีมันจะไม่รู้เรื่อง เดี๋ยวเดี๋ยวขอแบบอาจจะแบบบอก detail ลักษณะคร่าวๆไว้ก่อนแต่เรื่องแบบสไตล์การร้องเพลงรวมไป
อืม
อืม
ถึงท่าเต้นใดๆเนี่ยเดี๋ยวต้องให้พี่ๆรบกวนเป็นแบบเป็นเป็นคอนเทนต์ให้หน่อยนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม เออ การ comeback กลับมานะอ่ะ
อ่ะสามสิบแล้วหัวใจล่ะคะ
ว้าย
เออ
ก็พอมีเข้ามาบ้าง
อ
เนี่ยพอื
อืม
ม
พอถามเรื่องหัวใจก็ถอยหลังเลยนะ
เรื่องถอยเลย มันยัง
มัน
<laughs>
ไง
ก็พอมีคนคุยบ้างให้กระชุ่มกระชวยเพราะว่า
อืม
อืม
บางทีเราโหมงานเยอะเกินไป
อืม
มันก็อาจจะทำให้เรารู้สึกว่าเอ๊ะหัวใจเราเป็นยังไงมันก็มีคนเข้ามาบ้าง
อืม
อืม
เพื่อให้เราแบบอืมได้ไม่ไม่ไม่เหนื่อยมากอะไรอย่างเงี้
อืม
เออ
ย
ส่วนใหญ่ก็เป็นนักธุรกิจแหละ
คนที่ เออ
เออนักธุรกิจ
นัก
เออนัก
ในวง
ธุรกิจเนาะ
ธุรกิจ
ธุรกิจ
ตอนนี้ทำธุรกิจอย่างเงี้ย
เออ
แน่นอน
อันนี้ที่ที่แบบปัดนี่คือแบบเหมือนว่าแหวนในในมือก็คือยังว่างอย่างนี้เหรอ
ยังว่างอยู่ค่ะยังว่างอยู่นะคะจีบได้อะไรประมาณนั้นจริงๆก็มีมีคนเข้ามาคุยอยู่ค่ะพี่แต่เพราะว่าทุกคนทราบหมดว่านะตอนนี้
เออ เออ
position เราคือค่อนข้างจะ work hard
อืมอืม
อืม
แล้วเราก็อยากเต็มที่กับงานทั้งในวงการแล้วก็ธุรกิจแล้วก็รวมไป
อืมอืม อืม
อืม
ถึงงานประจำที่เราทำอยู่ถ้าเราได้เป้าอ่ะโอ้โหพร้อมแน่นอนมาเถอะ
เอ
เออ
อะไรอย่างเงี้ยเพราะสามสิบกว่าตอนนี้เพื่อนๆทุกคนเริ่มแต่งงานกันหมดแล้ว
อ ใช่
เราก็ก็
อยากมี moment ไหม
อยากมี moment ดีๆกับเขาบ้างนะเอาจริงๆมันก็ต้องมี
อ่ะ
อืม
บ้างผู้หญิงอะเนาะมันแบบ
อืม
เอออยากให้แบบเออมี moment ทั้งแบบช่วงมีแฟนช่วงการถูกขอแต่งงานแล้วก็แต่งงานมีครอบครัวหรือว่าอะไรเงี้ยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ทำณตอนนี้ให้มันมีความสุขก่อน
อ่า อืม
นะนาวยังสนุกกับงาน
อืม
รวมไปถึงว่าครอบครัวเพื่อนต่างๆตอนนี้ก็สามารถฮีลใจเราได้ดี
อืม
ถ้าใครเข้ามาเราก็ไม่ได้ปิดโอกาสตัวเองเราก็พร้อมที่จะแบบเออเหมือนพูดคุยกันเป็นเพื่อนไปก่อน
อืม อืม
อืม
พอมัน work hard แล้วคนคนที่เข้ามาต้องต้องเป็นยังไงอ่ะ
อืม
อืม
เขาก็อาจจะต้องเป็นชอบคนทำงานเอาจริงๆเขาชอบคนขยันทำงานเหมือนเรานี่แหละถ้ามัน
เออ อืม
passion ใกล้ๆกันเราว่าสเปคอื่นๆเราไม่ได้มองตรงนั้นเลยให้คุยกันรู้เรื่องโตเป็นผู้ใหญ่แล้วก็ขยันกันทำงานดีกว่าอืม
อืม แต่ที่คุยอยู่ติ๊กถูกกี่ข้อแล้วครับ
เออ
นี่
ทุกข้อแล้ว
ทุกข้อ
ทุกข้อ
ว้าย
แล้ว
แล้วเหรอ
ทุกข้อแล้ว
เหรอ ไม่ได้พูดนะเออก็
เออ
อันนี้คุยคุยมานานหรือยัง
กันอันนั้นเออ
ไม่ไม่นานมากค่ะคุยกันมาเรื่อยๆโอ้
เออ
อืม
ก็สรุปก็คือนักธุรกิจ
เป็นปี
ไม่ไม่มันมัน
หรือว่า
คือยังไง
หรือว่ายังไงคนเดิม
ยังไง
คือไม่ไว้
อืม
พี่เขาไปไหนตอนไหนแล้วไม่ใช่พี่เขาให้ให้พี่เขาได้แบบเออเจอคนที่ดีๆอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> เออ
อืม
แต่เป็นว่าเราเรามีเรามีคนคุยด้วยกันแต่ให้มันแบบกระชุ่มกระชวยแต่ตอนเนี้ยอยากโฟกัสงานเอาจริงๆคืออย่างที่บอกว่างานนี้ก็เป็นงานใหม่ของนาวที่นาวเข้ามาเกือบก็
อืม
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับขาวงการอสังหาอะไรเงี้ยค่ะอยากให้พี่ๆคอยเป็นกำลังใจให้น้องด้วยกันไม่ว่าจะเป็นทุก
อืม อืม
part ไหนๆเนาะไม่ว่าจะนอกวงการในวงการก็ติดตามน้องด้วยนะ
อืม
อืม
คะ
อืม
แต่หนุ่มคนนั้นก็เข้าใจนะว่าเรา
อืม
work work hard หนักเขาก็แบบเออไม่เร่งอะไรอย่างงี้
หนู หนูหนูว่า
หรือว่าเขาก็ work hard เหมือนเรา
อืมนะว่าอาจเวลาที่เราแบบเจอใครคุยกับใครถ้าเขาถ้าเขาเข้าใจเราเนาะในมุมมองที่ว่าเออเราอยากจะโฟกัสเรื่องงานเนี่ยเขาก็ต้องให้เกียรติซึ่งกันและกันมากกว่า
อืม
อืม
เออแล้วก็คอยให้เป็นกำลังใจให้กันอืมบอกเขาว่าอย่าเพิ่งคิดมากเออ
เออ
อย่าเพิ่งคิดมากอย่าเพิ่งไปไหนนะ
เออ
แล้วแล้วแล้วเขาเข้าใจใช่ไหม
แล้วบ้านเราไม่เร่งหรอเออบ้านเขาบ้านเราไม่เร่งหรอ
คือ ตั้งแต่ นับไปช่วงเรียนต่อก็เคยคุยกับที่บ้านเหมือนกันว่าณปัจจุบันผู้หญิงก็อาจจะสามารถเออเราเรามีความสุขกับตัวเองและครอบครัวได้อะไรเงี้ยเขาก็ไม่ได้กดดันใดๆคือโชคดีมากว่าที่บ้านไม่ได้กดดันเราเรื่อง
อืม
การมีคู่การมีครอบครัวเขาเห็นเราทำงานเรามีความสุขอยู่กับ moment ตรงเนี้ยเขาก็ happy กับเราแล้วอะไรเงี้ยค่ะอืม
อ่า เอาเป็นว่าจะเปิดตัวตอนไหน
โอ้โหก็ถ้ายอดเป้าหมาย
เรา
เค พี ไอ ถึงเราเปิดตัวเลยค่ะ
<laughs> ทำยอดถึงอย่างเงี้ยเหรอถึง
ทำยอดถึงก็เปิดตัวอะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอกเนาะอะไรอย่างเงี้ยว่าคนนี้แบบใช่แล้วหรือเปล่า
เออ
อ่า
เดี๋ยวเปิดตัวไปแล้วแบบเฮ้ย
พร้อมซิงเกิลใหม่
อ่าพร้อมซิงเกิลใหม่ก็เป็นไปได้
เออ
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 เออเพื่อนเราก็เปิดไปแล้วไง
ใช่ไหมเราต้องตามรอยนะ
ใช่ก็ให้ไมค์เขา train มะนาวหน่อยนิดนึงอืม
อืมเขาเขามีแบบขิงอะไรคู่เราไหม
ไม่หรอกก็คือนาวว่าช่วงวัยอ่ะมันเป็นส่วนสำคัญที่ว่าพอเราสามสิบแล้วอ่ะผ่านการทำงานผ่านผ่าน generation มามามาเยอะมากเราก็จะมองว่าเอา moment ที่เรามีความสุขก่อนคนรอบข้างเตือนเราอะไรเราเราก็ฟังนะแต่สุดท้ายเราขอให้ตัวเรามีความสุขคนสองคนมีความสุขครอบครัวเรามีความสุขหนูว่าไม่มีใครกดดันใครค่ะอืม
เห็นคู่เขาแล้วเป็นไงบ้างเราแบบ
เฮ้ยจะรักเราหนูชอบหนูชอบใน passion ทั้งคู่คือเขาขยันทำงานกันสุดเหมือนกันเราก็แบบเฮ้ยเห็นเพื่อนเรามีธุรกิจใหม่ๆแล้วก็ช่วยกัน support มากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะอะไรที่เพื่อนมีความสุขทำธุรกิจไปได้ดีเราก็คอย support อยู่กันตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ